สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้ำหวานอยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
น้ำอยู่ไหนนะครับ
เชิญด้านในก่อนครับอยู่ข้างในครับ
อ๋อครับขออนุญาตนะครับ
ครับ
น้ำหวานอยู่ไหนนะครับพี่
ก็นี่ไงน้ำหวานครับ เนี่ยน้ำหวานครับที่ต่อเคยคุยกับน้ำหวานทุกวันไง
เออไม่ใช่พี่ พี่เล่นตลกอะไรเนี่ย
ต่อจำเสียงน้ำหวานไม่ได้เหรอ
ผม
เนี่ยน้ำหวานน้ำหวานตัวจริงเลยแหละที่ต่อมาหาเนี่ยคือห้องน้ำหวานเลย ต่อทานข้าวมายัง
พี่อย่ามาตลกกับผมดิ
ต่อจำ
พี่ พ่อน้ำหวานหรือเปล่า
น้ำหวานจริงๆต่อ
ไม่เหมือนในรูปเลยพี่ไม่ตลกอะไรกับผมเนี่ย ฮะ ไม่เหมือนในรูปเลยในรูปไม่ใช่แบบเนี้ย
นั่นแหละตัวจริงของน้ำหวานแหละ ต่ออาบน้ำไหมต่ออาบน้ำก่อนเนอะอาบน้ำร้อนร้อนไหมร้อนไหม
เนี่ย ในรูปพี่ไม่ใช่แบบเนี้ย
อ๋อเหรอต่อจำเสียงน้ำหวานไม่ได้จริงๆเหรอ
พี่ใช้อะไรดัดเสียงเปล่าเนี่ยแบบ
ตัวจริงน้ำหวานเลย
น้ำหวานมันเป็นผู้หญิงเนี่ยพี่ดูดิเนี่ย
ต่อ เรื่องรูปเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ย พี่น้ำหวานเลยต่ออาบน้ำก่อนเนาะอาบน้ำก่อนเนาะ
อาบน้ำอะไรพี่ผม
อาบน้ำก่อน
อาบน้ำที่อะไร มึงหลอกกูทำไมเนี่ย
ไม่ได้หลอกต่อเราคุยกันทุกวันนะต่อนะต่อจำเสียงน้ำหวานไม่ได้เหรอ
แล้วจำได้ที่อะไร ฮะตอนคุยกันมึงเสียงมึงเป็นยังไงอ่ะมึงเป็นผู้หญิง
ค่อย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 คุยกันนะต่อนะนี่พี่น้ำหวานนะ
เนี่ยอะไรเนี่ย พี่อายุพ่อรุ่นพ่อแล้วพี่จะมาทำอย่างนี้อีกเหรอ
ไหนต่อบอกว่า ต่อคุยกับน้ำหวานชอบน้ำหวานไงต่อต่อจำเสียงน้ำหวานไม่ได้เหรอ
ตลกอะไรพี่ผมจะกลับบ้านพี่หลบไป
ต่อ อยู่กันก่อนนะอยู่กันก่อนแล้วต่อไปอาบน้ำ
อยู่ทำอะไร
แล้วทานข้าวกับพี่น้ำหวานไง
แล้วเมื่อกี้เนี่ยไม่บอกผมแต่หน้าห้องอ่ะ
ก็กลัวต่อจะร้อนก็ให้เข้ามาห้องก่อนห้องเย็นๆนะแอร์เย็นๆนะต่อ
ไอ้พี่คุยกันมาตั้งนานพี่ไม่บอกผมว่าพี่เป็นกระเทยอ่ะพี่เป็นเกย์อ่ะ ผมไม่ได้ติดอะไรนะแต่ทำไมพี่ไม่บอกผมวะไอ้เหี้ยแล้วรสนิยมเราไม่เหมือนกันอ่ะ
ต่อ ต่อต่อต่อฟังพี่ก่อนต่อ พี่น้ำหวานคุยกับต่อทุกวันแล้วพอพี่น้ำหวานก็คิดถึงต่อถึงโทรให้ต่อมานี่ไง
แล้วพี่ไม่บอกว่าพี่เป็นเกย์อ่ะพี่ฮะ
บอกแล้วต่อจะมาเหรอ
เอ้าก็พี่จริงๆพี่มาหลอกผมเมื่อกี้หรือเปล่าวะ
พี่ไม่ได้หลอกต่อ
เหี้ยคุยกันมาจะปีอยู่แล้วอ่ะพี่มันโคตรเสียเวลาเลยอ่ะ
เอานะ เอานะต่อนะต่อนะนะอาบน้ำก่อนนะก็ใจเย็นใจเย็นนะต่อนะ
ใจเย็นอะไรพี่อย่ามาเข้ามาใกล้ผมนะ
ต่อ พี่น้ำหวานรักต่อนะ
รักเหี้ยอะไรพี่ โอ้โหพี่
ค่อยๆคุยกันต่อ
มาหลอกอะไรผมวะ
พี่ไม่ได้หลอก
ไอ้ผมแจ้งตำรวจจับพี่ได้พี่ไปเอารูปใครมาขึ้นก็ไม่รู้เนี่ย
ต่อนะต่อก็จะจำเสียงน้องพี่น้ำหวานไม่ได้เหรอ
จำอะไรพี่ใช้แอปอะไรดัดเสียงพี่ดีกว่าตอนคุยกันอ่ะ
อืม
ฮะพี่มาหลอกผมเมื่อจะปีหนึ่งแล้วที่ผมคุยกับพี่เนี่ย
ค่อยค่อยๆคุยกันต่อนะนะพี่นะพี่รักนะ
พี่อะไร
พี่รักต่อนะ
รักเหี้ยอะไรพี่ พี่มาหลอกผมเนี่ยพี่ผิดกฎหมายพี่รู้ตัวป่ะไอ้เหี้ยผมเสียเวลาพี่จะไปหิวแล้วอ่ะ
ต่อใจะเย็นก็ค่อยคุยต่อนะเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะต่อจะ
กินข้าวอะไรพี่ผมกินไม่ลงหรอกไอ้เหี้ยจะอ้วก
ต่อ
เหี้ยผมไม่ได้อยากบูลลี่พี่นะเว้ยแต่คนละรสนิยมเราไม่เหมือนกันพี่ก็พี่ไปคุยกับใครพี่อย่าหลอกเขาอย่างงี้พี่ก็หาตามตรงตามสเปคพี่ดิไอ้เหี้ยพี่มาหลอกผมอย่างงี้พี่บ้าบัว
ก็พี่ชอบต่อพี่รักต่อไงพี่ก็เรียกมา
พี่ถามผมสักคำหรือยังอ่ะ
โทรต่อนะเอานะใจเย็นค่อยๆคุยกันนะกับพี่น้ำหวานให้อาบน้ำก่อนนะใจเย็นก่อนนะ
ผมไม่อาบน้ำพี่แล้วนะพี่
นะนอนก่อนนะ ไป
เสียเวลาชีวิตผมพี่ผายเลยพี่มาทำอะไรผมเนี่ย ฮะ
โทรต่อต่อไปนะพี่
โถเหี้ยต่อยแม่งไอ้สัส
ต่อ ต่อจ๋า
อย่ามาแตะตัวผม
พี่ขอร้องครับไปอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนไป
อาบเหี้ยพี่พูดอาบเหี้ยอะไร
ใจเย็นๆ
ฮะไอ้สัส
ค่อยๆคุยกับพี่นะน้ำหวานพี่น้ำหวาน
มึง กูไม่คุยกับมึง
ต่อ
มึงจะเอายังไง
อยู่ก่อนอยู่ก่อนค่อยๆคุยนะ
ไอ้เหี้ยคุยกันมาเกือบปี ไอ้สัส มึงหลอกกูเนี่ยมึงรู้ตัวเปล่า ฮะกูแจ้งตำรวจจับมึงได้มึงรู้ตัวเปล่าไอ้เหี้ยมึงเป็นเกย์ไม่บอกวะ
ก็เพราะ พี่รักต่อนะอย่าทำร้ายพี่น้ำหวานนะ
กูไม่สนแม่หรอกรักเหี้ยอะไรกูไม่ได้รักมึง
นะ
ไอ้เหี้ย
ต่อจ๋า
จอจ่ายเหี้ยอะไรสัตว์หลบไปมึงจะหลบไหม ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยถ้ามึงกูรู้มึงไปหลอกใครอีกนะมึงเจอดีไอ้เหี้ยกูเสียเวลามึงเกือบปี ไอ้สัตว์
ใจพี่สลายนะต่อนะ
ไอ้เหี้ย
ต่อ